ฮัลโหล
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับครับเชิญเลยครับนะครับ
เราแจ้งรายละเอียดแบบนี้นะคะ
ก็คือว่าเราเนี่ยเป็นผู้เอาประกัน
ใช่ค่ะ
กับบริษัทสินมั่นคงประกันภัยเรื่องไอ้โควิด -19 เนี่ย
ค่ะคือจ่ายจบค่ะใช่
นะครับ ไอ้เจอจ่ายจบนะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเราก็ไปติดโควิด
ไปติดโควิดผลออกมาวันที่14
14 เดือนไหนฮะ
เดือน เดือนนี้ค่ะ
14 เดือนกรกฎาคม 2564 นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็เลยมีแล้วก็ติดต่อใครนี่นายหน้า
นายหน้าที่รับซื้อประกันจากเราค่ะที่เราซื้อประกันจากเขา
ครับ
เขาก็ดำเนินการให้ส่งเอกสารให้แล้วก็ confirm แจ้งส่งเอกสารไปวันที่16คือวันนี้ค่ะ16 เดือน10ค่ะ
ครับ ในวันที่16วันนี้ครับ
แล้วมี ค่ะแล้วคือมีผลประกาศจากสินมั่นคงเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ครับแถลงการ
ไว้ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราจะได้รับผลกระทบ ยกเลิกสัญญาฉบับนี้ไหม
อ๋อครับครับคืออย่างนี้นะฮะ คือสินมั่นคงเนี่ย เท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรยกเลิกกรมธรรม์ไปยังลูกค้าทุกรายเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ปัญหาว่าตอนนี้เราได้รับหนังสือหรือยัง
ค่ะ เราไม่ได้รับหนังสือค่ะ
เพราะตามสัญญาแล้วเนี่ยเขาจะแจ้งล่วงหน้า30วันพอครบ30วันแล้วสัญญาก็สิ้นสุดเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราติดโควิดเราก็ยังได้รับการคุ้มครองนะครับตามกรมธรรม์เหมือนเดิมครับ
อ๋อค่ะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหานะ
แต่เราอ่ะก็คือว่าเราไม่สบายใจตรงที่ว่านายหน้าของเราก็บอกว่านายหน้าติดต่อบริษัทสินมั่นคงไม่ได้เหมือนกันซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะรับเรื่องเราได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเป็นเหตุการณ์นะครับการติดโควิดอยู่ในระยะที่กรมธรรม์คุ้มครองเพราะฉะนั้นของน้องก็ไม่น่ามีปัญหาสบายใจได้นะแต่ถ้าเกิดเราติดขัดเนี่ยเราก็ไปร้องได้ที่คปภ.นะ คณะกรรมการที่กำกับเกี่ยวกับเรื่องการประกันภัยอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะตรงข้ามศาลอาญาเลยรู้จักไหม
ค่ะ รู้จักค่ะอาจารย์
ไม่มีปัญหาเลยสบายใจได้นะ
ค่ะอาจารย์
อันนี้เนี่ยไอเสียงเราเนี่ยอนุญาตให้เผยแพร่ได้ไหม
มาก เผยแพร่ได้ค่ะ
เผยแพร่ได้นะ
ค่ะเพราะตอนนี้
ครับ
เราก็คิดว่าน่าจะมีผู้เสียหายมากๆเหมือนกัน
ใช่ครับจำนวนมากเลยครับตอนนี้
ใช่ค่ะทุกคนก็น่าจะได้รับความเดือดร้อนแล้วก็น่าจะไม่สบายใจมากๆเหมือนกันค่ะทางเรา
เท่าที่ผมติดตามข่าวก็บริษัทประกันภัย ยี่ห้ออื่นเขาก็ยังคุ้มครองเหมือนเดิมนะ <laughs> ยังคุ้มครองเหมือนเดิมแล้วก็ข่าวล่าสุดเนี่ยคปภ.เขาก็กำลังเจรจากับสินมั่นคงไม่ให้
ค่ะ
ยกเลิกกรมธรรม์ก่อนกำหนดนะครับ
อาจารย์ค่ะ
ยังมีอะไรอยากจะฝากไปยังสินมั่นคงไหม
ค่ะอาจารย์ อยากจะฝากว่าคือณสถานการณ์ตอนนี้คือมันก็แย่มากๆอยู่แล้วค่ะอย่าซ้ำเติมคนที่เขาแบบ
ครับ
ซื้อประกันหรือว่าคนไทยด้วยกันเลยค่ะคือเราต่อมาแล้ว2
ครับ
ปีปีแรกคือเราก็ไม่ได้เป็นโควิดซึ่งคุณก็มีผลกำไรเต็มๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมครับ
มันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเราอยู่แล้วแต่ณตอนนี้คือมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ แค่เราติดร่างกายแล้วก็แย่อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
คือเราทำแล้วก็ ไว้วางใจบริษัทอยู่แล้วอยากให้บริษัท
อืม
เห็นความสำคัญของผู้บริโภคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับแล้วก็ของน้องนี่เสียเบี้ยไปเท่าไหร่ครับ
เบี้ยประกันของหนู ปีละ199ค่ะแล้วก็ทางบ้านเลย
199 ครับ และ
ใช่ค่ะ
อะไรเนี่ย
ทำไปทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อ้าวมีกี่คนนะที่บ้าน
ตอนนี้ทำให้แม่แล้วก็ทำให้แฟนค่ะแล้วปรากฏว่าหนูกับแฟนติด2 คนเบี้ยประกันที่จะได้รับก็คือ100,000 บาท
หมายถึงต่อคนเนี้ย100,000 บาท
50,000 บาทต่อคนค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าที่เราเสียไป100เท่าไหร่99
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าติดแล้วก็จะได้เท่าไหร่นะคนละ50,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรา สองคนกับแฟนติด
ใช่
ก็จะได้คนละ50,000 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับครับนะขอบพระคุณมากนะที่ให้ข้อมูลนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
จ้ะมีอะไรก็โทรมานะ
ได้ค่ะขอบคุณมาก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ